สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็คงจะมีเรื่องราวดีๆที่จะแจ้งข่าวไปยังท่านผู้ปกครองและก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ ก็คือเป็นชาวใต้นั่นเอง เนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้นะฮะเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในวัฒนธรรมและประเพณีของชาวใต้ของเรา หลายคนก็บอกว่าอิจฉาคนใต้เหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะมีวันหยุดและก็วันที่เป็นวันสำคัญทางศาสนา และพวกเราจะต้องไปร่วมในกิจกรรมสำคัญทางศาสนานั้นด้วย ซึ่งกิจกรรมทางศาสนาและก็เป็นวัฒนธรรมและประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานแล้วเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นประเพณีชิงเปรตนะครับ ชิงเปรตหรือประเพณีสารทเดือนสิบเนี่ยเป็นประเพณีของภาคใต้ที่กระทำกันในวันสารทเดือนสิบครับ เป็นประเพณีสำคัญที่จัดขึ้นเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วพระยาอนุมานราชธนได้กล่าวไว้ในสารานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานว่าการชิงเปรตที่ปฏิบัติกันในประเพณีสารทเดือนสิบนี้เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับการทิ้งกระจาดของคนจีน แต่การทิ้งกระจาดของจีนเนี่ยมีเป้าหมายตรงกับการตั้งเปรตชิงเปรตเพียงบางส่วนเท่านั้น กล่าวคือการทิ้งกระจาดของจีนเป็นการทิ้งทานให้แก่พวกผีที่ไม่มีญาติ ส่วนการชิงเปรตของไทยเป็นการอุทิศส่วนกุศลไปให้ทั้งผีเปรตที่เป็นญาติพี่น้องของตนเอง และก็ที่ไม่มีญาติด้วย นอกจากนี้วิธีการในการทิ้งกระจาดและการชิงเปรตก็แตกต่างกันด้วยครับ ผู้เฒ่าหลายคนเนี่ยได้ยืนยันว่าการชิงเปรตไม่เป็นความอัปมงคลแก่ผู้ชิงเปรตแต่อย่างใด ในทางตรงกันข้ามเนี่ยกลับถือว่าเป็นการทำบุญด้วยซ้ำไป เพราะชื่อว่าบุตรหลานของเปรตตนใดชิงได้ เปรตตนนั้นย่อมได้รับส่วนนั้นด้วย เพียงแต่ว่าผู้ชิงต้องระมัดระวังในการที่อาหารหรือขนมที่ตั้งเปรตอาจจะตกหล่นลงมาบนพื้นซึ่งจะทำให้เกิดความสกปรกและเป็นอันตรายต่อสุขภาพเมื่อนำเอามากิน ประเพณีดังกล่าวนี่ครับได้รับอิทธิพลด้านความเชื่อมาจากศาสนาพราหมณ์ โดยมีการผสมผสานกันระหว่างความเชื่อทางพุทธศาสนาเข้ามาในภายหลัง โดยมีจุดหมายสำคัญเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของบรรพชนและญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเชื่อว่าวิญญาณของเปรตหรือวิญญาณของบรรพบุรุษ ได้รับการปล่อยตัวมาจากภูมินรก ที่ตนจะต้องอยู่เนื่องจากผลกรรมที่ตนได้ทำเอาไว้ตอนที่มีชีวิตอยู่ โดยจะเริ่มปล่อยตัวจากนรกในทุกวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ เพื่อมายังโลกมนุษย์ โดยมีจุดประสงค์ในการมาขอส่วนบุญจากลูกหลานญาติพี่น้อง ที่ได้เตรียมการอุทิศเอาไว้ให้ เป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ล่วงลับไปแล้ว หลังจากนั้นก็จะกลับไปยังภูมินรกอีกครั้งหนึ่ง ในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะตรงกับเดือนกันยายน และก็จะจัดพิธีที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยแล้วแต่วัดไหนเขาจะจัด ส่วนพิธีกรรมนะครับ การตั้งเปรตและชิงเปรตจะกระทำกันในวันที่ยกหมรับไปวัด ไม่ว่าจะเป็นแรมหนึ่งค่ำหรือแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบก็ตาม ผู้ตั้งเปรตจะนำเอาอาหารอีกส่วนหนึ่งไปเพื่อการตั้งเปรตด้วย อาหารที่ใช้ในการตั้งเปรตเนี่ยส่วนมากเป็นอาหารที่บรรพบุรุษที่เป็นเปรตเนี่ยชอบอย่างละนิดอย่างละหน่อย ขนมที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมลา ขนมพอง ขนมบ้า ขนมเบซัม หรือขนมดีซัม นอกจากขนมดังกล่าวแล้วนี่ครับ ยังมีของแห้งที่ใช้เป็นเสบียงกลางก็จัดไปด้วย เช่น มีข้าวสาร มีหอมกระเทียม พริก เกลือกะปิ น้ำตาล น้ำปลา กล้วย อ้อย มะพร้าว ด้าย เข็มเย็บผ้า ธูปเทียน ก็นำลงมาจัดในหมรับ โดยเอาของแห้งเนี่ยรองก้น ส่วนขนมทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ชั้นนอก ปิดคลุมด้วยผืนลา ทำเป็นรูปเจดีย์ยอดแหลม หรือรูปอื่นแล้วแต่การประดิษฐ์ของผู้จัด ส่วนภาชนะที่ใช้แต่เดิมเนี่ยนิยมใช้กระเชอหรือถาดมาทำเป็นหมรับ เมื่อจัดหมรับแล้วเนี่ยก็จะเอาไปวัดรวมกันไปตั้งไว้บนร้านเปรต ซึ่งสร้างไว้กลางวัดยกเสาสูง ต่อมาในระยะหลังๆเนี่ยร้านเปรตก็ทำเป็นศาลาบ้าง เป็นหลังคามุงจากบ้างหรือมุงกระเบื้องก็แล้วแต่ฐานะของวัด บางถิ่นเนี่ยเขาจึงเรียกว่าเป็นหลาเปรต บนร้านเปรตเนี่ยก็จะมีสายสิญจน์วงล้อมไว้รอบ และต่อยาวไปจนถึงที่พระสงฆ์นั่งอยู่ในวิหารที่จะต้องทำพิธีกรรม โดยสวดบังสุกุลอัฐิหรือกระดาษเขียนชื่อของผู้ตาย ซึ่งบุตรหลานนำมารวมกันในพิธีต่อหน้าพระสงฆ์ บุตรหลานจะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ผลบุญเนี่ยแผ่ไปยังเปตชนที่เป็นบรรพบุรุษ เมื่อเสร็จพิธีแล้ว ก็จะเก็บสายสิญจน์ขนมหวานต่างๆจะถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ พร้อมกับของแห้งไว้ถวายพระ อีกส่วนหนึ่งก็จะให้เปตชน ที่พอมีกำลังเข้ามาเสพได้ ในขณะเดียวกันก็จะมีผู้ที่เข้ามาร่วมทำบุญทั้งหนุ่มสาวเฒ่าแก่และโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยก็จะเข้าไปรุมกันแย่งขนม ที่ตั้งอยู่บนร้านเปรตด้วยความสนุกสนาน เชื่อกันว่าการแย่งขนมเปรตที่ผ่านการทำพิธีแล้วเนี่ยมันจะได้กุศลแรง เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวและยังเชื่อกันต่อไปว่าขนมเหล่านี้แหละครับถ้านำไปหว่านในสวนในนา จะทำให้พืชผลอุดมสมบูรณ์เพิ่มผลผลิตสูง โดยเฉพาะขนมเทียนบางแห่งเนี่ยนำไปติดไว้ตามต้นไม้ เพื่อให้ผลิดอกออกผล หลังจากนั้นก็มักจะมีผู้ใจบุญจะโปรยทานโดยใช้เหรียญสตางค์โดย ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ เหรียญบาทบ้างเหรียญห้าสิบสตางค์บ้าง แล้วก็จะโปรยทานไปยังฝูงชน ที่ ชาวใต้เขาเรียกว่าหว่านกำพลึก แล้วก็มีการแย่งกันอย่างสนุกสนาน การทำบุญวันศาสตร์เดือนสิบเนี่ยกำหนดทำสองครั้ง คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ และวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ โดยเชื่อกันว่าวันแรมหนึ่งค่ำเนี่ยเป็นวันที่ยมบาลเนี่ยปล่อยให้เปรตหรือเปตชนเนี่ยขึ้นมาเยี่ยมลูกๆหลานๆลูกๆหลานก็จะทำบุญเลี้ยงต้อนรับ และเมื่อถึงวันแรมสิบห้าค่ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่ปู่ย่าตายายก็ต้องกลับยมโลก ลูกหลานก็ต้องทำบุญเลี้ยงส่งอีกครั้งหนึ่ง ในการเตรียมข้าวของและขนมในวันทำบุญเดือนสิบเนี่ย สิ่งต้องเตรียม ก็มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งก็คือต้องมีลา ความหมายของลาก็มีความหมายว่าใช้แทนเสื้อผ้า ขนมพอง มีความหมายว่าเป็นเครื่องประดับ ขนมเบซัมหรือที่ชาวใต้เรียกว่าขนมเจาะหูขนมเจาะรูเนี่ย ใช้แทนเงินหรือสตางค์มีรูในสมัยก่อนขนมบ้ามีความหมายว่าเป็นเงินเหรียญ ขนมเทียนใช้แทนหมอนหนุน ในคติความเชื่อทางพุทธศาสนาเนี่ยเชื่อว่า วันศาสตร์เนี่ยเป็นวันที่ถือเป็นคติและเชื่อสืบต่อกันมาว่า ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยจะมีโอกาสได้กลับมารับเอาส่วนบุญจากญาติพี่น้องที่มีชีวิตอยู่ ดังนั้นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติในวันนี้และเชื่อว่าหากทำบุญในวันนี้ไปให้ญาติแล้วเนี่ย ญาติก็จะได้รับส่วนบุญได้เต็มที่และมีโอกาสหมดหนี้กรรม อันจะได้ไปเกิดอย่างมีความสุข อีกประการหนึ่งครับ สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมเกษตรกรรม ทำนาเป็นอาชีพหลัก ในช่วงเดือนสิบนี้เนี่ยได้ปักดำข้าวกล้าลงในนาหมดแล้ว กำลังงอกงาม และรอเก็บเกี่ยวเมื่อสุก จึงมีเวลาว่างพอที่จะทำบุญเพื่อเลี้ยงตอบแทน และขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม่พระโพธิ์ศพ หรือผีไร่ผีนา ที่ช่วยรักษาข้าวกล้าในนาให้เจริญงอกงามดี และออกรวงสุกให้เก็บเกี่ยวได้ผลผลิตมากๆ เมื่อเราพิจารณาแล้วนะครับ จากมุมมองของพระพุทธศาสนาเนี่ยถือเป็นประเพณีที่มุ่งเน้นเรื่องกรรมและการทำบุญทำกุศล ปฏิบัติภาวนาเพื่ออุทิศส่วนกุศลเป็นหลัก ซึ่งแจ้งได้ดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งคติความเชื่อเรื่องบุญ เช่น การให้ทาน การรักษาศีล การภาวนา เพื่อความสุขของตัวเอง และเพื่อทำอุทิศให้แก่ผู้ตาย ข้อสอง คติความเชื่อเรื่องการบูชา เช่น การบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ การปฏิบัติ แต่การบูชาตามคติความเชื่อแบบโบราณ ก็ยังปรากฏอยู่ เพราะมีการฆ่าสัตว์ คือฆ่าไก่ ปลาและหมูเป็นเครื่องเซ่นไหว้ด้วย สาม คติความเชื่อเรื่องความกตัญญู คือการปรนนิบัติบิดามารดาครูบาอาจารย์ ยอมรับคำสั่งและตอบแทนผู้มีพระคุณด้วยปัจจัยสี่ สี่ คติความเชื่อเรื่องสังคหวัตถุ คือในประเพณีศาสตร์นี้จะมีการแบ่งปันกันของคนในครอบครัวและในชุมชน พิธีกรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในวันศาสตร์เดือนสิบก็คือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล จากสมัยพุทธกาลเนี่ยการที่พระเจ้าพิมพิสารทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกอุทิศบุญกุศลให้บรรพบุรุษที่เป็นเปรตนั้น กลายเป็นที่มาของการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลโดยมีน้ำกรวด แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยการอุทิศส่วนบุญที่เรียกว่าปัตติทานมัยนั้นเดิมทีไม่ต้องใช้น้ำเลย ฉะนั้นการอุทิศส่วนบุญจะมีน้ำก็ได้ไม่มีน้ำก็ได้ย่อมสำเร็จทั้งสิ้น แต่การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่เกิดไปเป็นเปรตนั้น บุญนั้นจะต้องเกิดจากทานเท่านั้น และเปรตที่จะได้รับส่วนบุญนี้ก็เฉพาะ ปรทัตตูปชีวิเปรต คือเปรตที่อาศัยทานคนอื่นให้ ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์ไว้อย่างนี้ครับ ผมได้นำเรื่องราวของวันศาสตร์เดือนสิบมาเล่าให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ปกครองได้รับทราบในวันนี้แล้วเนี่ย เพื่อเป็นการปูพื้นให้เด็กๆของเรานะครับ ในวันพฤหัสเนี่ยจะได้ไปร่วมทำบุญเพื่อรำลึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษ ผมฝากท่านผู้ชมและท่านผู้ปกครอง ได้ช่วยสั่งสอนและได้ช่วยแนะนำปลูกฝังให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้เห็นถึงประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และมันก็มีที่มาที่ไป ตามที่ผมได้เล่ามาให้ฟังทั้งหมดนะครับ อีกทั้งทางสอบตเนี่ยก็ได้มีหนังสือแจ้งมาให้ทุกส่วนราชการในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ได้รับทราบว่า ในประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบเนี่ย ขอความร่วมมือให้หัวหน้าส่วนราชการ ได้อนุญาตให้ ข้าราชการหรือลูกจ้าง หรือบุคลากรที่นับถือศาสนาพุทธได้ไปร่วมทำบุญ ให้กับบรรพบุรุษในวันศาสตร์เดือนสิบ อย่างน้อยหนึ่งครั้งก็คือในครั้งที่สองนี่แหละครับ ผมอยากฝากท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ได้ช่วยพาลูกหลานของท่านไปวัด และให้เขาได้ซึมซับเอาประเพณีวัฒนธรรม และที่สำคัญที่สุดก็คือ ย้ำในเรื่องของการตอบแทน ผู้มีพระคุณให้เขาได้เห็น วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ ขอแจ้งให้กับท่านผู้ปกครองทุกท่านได้ทราบนะครับว่าโรงเรียนอนุญาตให้ท่านได้นำบุตรหลานของท่าน ไปเรียนรู้ยังแหล่งเรียนรู้ในชีวิตจริง ที่วัดใกล้บ้านของท่าน แล้ววันศุกร์ ก็จะได้กลับมาโรงเรียน จะได้มาเล่าให้เพื่อนๆสู่กันฟังว่าได้ไปร่วมในประเพณีและวัฒนธรรมที่ไหน และเขาได้อะไรกลับมาบ้าง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ